นะครับคนชี้เป้าเห็นผึ้ง วันนี้ได้แห่นะครับมีคนชี้เป้าผึ้ง ทำงาน มาดูว่าจะเกจะอ่อนไง ดูต้นคอยฮะไปดู มันก็มาทุกปีครับต้นคอยต้นนี้ ปีแล้วผมก็เคยตีฮะ ไปดูฮะ อยู่ในร่องน้ำ ห้องเอามาน้ำมาด้วยเนี่ย ถึงด้วยกันเนี่ย ปีนี้น้ำมาเต็มเลยนี่ปีนี้น้ำยังมาเลย อยู่ในร่องน้ำเก่าๆ มันเคยต้นนี้ต้นใหญ่เลยครับนี่มันเคยอยู่ครับเนี่ยแต่เขาตัดไปแล้วนานแล้วนี่ อีกหน่อยน่าจะมาอยู่อะนี่ เริ่มโตขึ้นมาใหม่ละ ที่จะอยู่ต้นมะขามนี่ ต้นมะขามต้นนี้มันอยู่ฮะทุกทีอะ อยู่ทุกปีนะครับต้นมะขามต้นนี้ แต่ปีนี้ ไม่อยู่นะ อุ๊ยอุ๊ย ปีนี้อยู่ข้างในอยู่ ข้างในมันก็อยู่ มันสลับกันครับเข้าออกห้องข้างนอกในบ้างนอกในบ้างแต่มาทุกปีนะครับตรงนี้ผมได้ตีทุกปีเลย นี่นะ ถึงถึงรังผึ้งค่อยว่ากันครับ เจอละ ถึงรังผึ้งละ ทรงงามอยู่นะนี่ ครึ่งวงกลมดีหัวน้ำพอมี
ซื้อเหี้ยเด้อแม่เป็นบึ้งเนี่ย
ถ้ามันอ้วนๆนะมันไม่ค่อยเป็นหางด้วยถ้ามันเป็นแบนนะ มันเป็นหางอยู่
เหี้ย
โอเคเจอข้างบนครับ เล็กพริกขี้หนูครับดูครับ ตัวอ่อนยังสวย หัวน้ำใกล้จะปิด ปิดตาละ แต่ก็ยังครับ ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อนสักครู่ครับ นี่ เนี่ย งามงาม งามเลยแล้วครับนี่ เขาบรรจงตัดก่อน อ่อนยังงามอะครับ ขอใส่ถุงก่อน เรียบร้อยครับตัวอ่อน ต่อไปก็หัวน้ำ อืม น้ำบอกก็ใหญ่ คุ้มค่าถุงหรือเปล่า <laughs> ถุงใหญ่ครับหัวน้ำไปใหญ่ อืม เรียบร้อยแล้วครับ หัวน้ำบอกค่อยใหญ่เท่าไหร่ เนี่ยน้อยเดียวหัวน้ำ นะครับเจอกันข้างล่าง ลงมาแล้วครับวันนี้คลิปสั้นๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่หรอก เพราะว่า ผมก็ไปทำงานมานะครับ แล้วพอดีมีคนเห็นก็เลยมีคนชี้เป้าขึ้นก็เลยมา ไกลบ้านพอดีครับ หัวน้ำหวานประมาณขวดสปอนเซอร์เลยนะนี่ แต่ตัวอ่อนงามนะครับรังเล็กแต่งามขาวจั่วนี่ได้ประมาณสองขีดสามขีดนี่แหละ ได้ไปเยอะฮะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe ช่องคนมันหุมฮะ พอได้แบ่งกันปิ้งครับ <laughs> ขอบคุณครับ นึกว่าจะเกครับพึ่งใหม่ เออ อ่ะ คราวที่แล้วผมมาตามแล้วทีหนึ่งนะมันเจอนะทำไมมันเป็นผึ้งใหม่บรรลุเนี่ย น่าจะคนละรังนะครับแบบนี้